คือ
เอามาจริง
คือแม่
เขาก็บอกเลย
แม่ที่มาเข้านี้แล้วก็มาพูดกับหลวงพ่อ
มาสื่อกับหลวงพ่อ
อืมอืมอืมครับครับ
แล้วก็
แล้วก็
คนหนวดนู่นอีกคนนึงอันนั้นก็ อันนั้นก็เข้าเข้ามามาสื่อกับหลวงพ่อ
เออ
เอาเขาเป็นตัวเชื่อม
ครับ
เข้าหาหลวงพ่อเข้าเข้าหาหลวงพ่อไม่ได้ไง
ครับ อืมอืม
ไม่ใช่ตัวเชื่อม
ครับครับ
มาสื่อสารให้หลวงพ่อรู้
เออเออ
เหมือนเขามาขอบารมีเรา
ครับ
จะไปเกิดอย่างนั้น
อืมอืม
มันยังไม่มีผู้มีบารมีไงที่
ครับ อืมอืม
เราก็รู้แล้วแล้วอีกวันที่สามสิบสามก็เห็นนี่
ครับ
ลูกไฟเต็มเลยลูกใหญ่
เออเออเออ
มามาตกอยู่ต้นนี้ นี่หลวงพ่อก็รู้เองอันนี้
ครับ
แสดงว่าเขาอยากมาอยู่ตรงนี้
อืมแล้วแล้วเขาบอกไหมครับว่าเป็นใคร มาจากไหนชื่ออะไรยังไง
ไอ้บอกแต่ละชื่ออะไรวะ เขาบอกชื่อเหมือนกันนามสกุล
คุณแต่ว่าจำชื่อบ่ได้
นามสกุลอะไรนามสกุลอะไรนะ
เพชรสุขครับ
เพชรสุขนามสกุลเพชรสุขนี่แหละ
เพชรสุ
อ่า
อ๋อ
ที่อยู่ตรงนั้น
แม่เป็น
รู้ไหมรู้ไหม เริ่มรู้ไหม
ผมบ่รู้ครับ
คนโบราณอ่ะ
ท่าท่านที่มาสื่อนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะครับ
เป็น นางไม้เลยนาง
โอ้เป็นนางไม้อ๋อ ชื่อ
นางนาง
เออแล้วแล้วถามถามท่านไหมครับว่า เออเออมาอยู่ที่นี่นานหรือยังอยู่ในที่ไม้ต้น
สามร้อยกว่าปี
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 อ๋อ ต้น ต้นแหใช่ไหมต้นแหนอ๋อมาอยู่มาสามร้อยกว่าปี
ต้นแหนครับต้นแหน
เออต้นแหนอืม
มุมกล้อง
เออ
ต้นแห
แล้วแล้วแล้ว แล้วหลวงพ่อเนี่ยถามอีกไหมว่าเอ่อจะมาช่วยวัดยังไง
หลวงพ่อก็บอกว่า มาอยู่วัดทุ่งแคก็ดีแล้วจะได้ช่วยหลวงพ่อสร้างโบสถ์หลวงพ่อก็มาสร้างโบสถ์พอดี
อื
เขาก็ดีใจ
ม ครับครับ แล้วก็
แล้วก็
เขาเขาเขาบอกว่าต้องกำหนดไหมครับต้องไปเอาขึ้นที่ไหนอะไรเงี้ยก็
ออกไปเลย กำหนดเลย
มาสื่อ อ่า
ว่าไม่ใหญ่หรอก ลงไปก็เจอเลย
บอกเลยบอกตำแหน่ง
บอกเลย บอกตำแหน่ง
บอกที่อ๋ออยู่ในหนองน้ำใช่ไหมหลวงพ่อ
อยู่ในคลอง
อยู่ในคลอง
ไปเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวจะมีต้นใหญ่อยู่ต้นต้นใหญ่
อืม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 
แล้วนี่กิ่งเป็นกิ่งมันเอามา
อ่า หลังจากที่เขามาสื่อแล้วอีกนานไหมครับถึงไปไปงมขึ้นมาเนี่ยฮะ
ก็ไม่นานประมาณเดือนนึงได้ไหม
เดือนนึง
ไม่ถึง
โอ้ หลังจากหลังจากเอ่อคุณย่าทวด ไปเจอ ท่านแม่อ่าไม้แล้ว อีกนานไหมถึงถึงถึงจะมาสื่อถึงหลวงพ่อครับวันนั้นนะฮะครับ
ขอให้อยากขึ้นจากน้ำเขาหนาว
ฮะ
เขาหนาว
ให้ท่านถืออันนี้ ครับ
ครั้งนี้ เขาบอกเอาหลวงพ่อ
เสียงหลวงพ่อเบาหลวง
รถไถ
สัญญากับหลวงพ่อ
รถไถ
ครับ
ปิดเบาเสียงให้หน่อย
ครับ
ถ้าอยู่ตรงนั้นหนาวจริงๆเดี๋ยวหลวงพ่อก็จะเอา ไปทำพิธีเอาขึ้นเชิญมาอยู่วัด ทุ่งแคจะมาอยู่ไหมเขาก็บอกว่ามา
อืม ครับ
เขาก็บอกมา
ครับ
แล้วพวกชาวบ้านเขาก็อยู่กันเต็ม
อืมอืมอืม
มาถ้ามาก็หลวงพ่อตกลงจะทำตามนี้นะหลวงพ่อจะ ไปเอาขึ้นมา
ครับ
เอาขึ้นมามา อยู่ที่วัด ทุ่งแค
อ๋อ เขาเขาจะบอกว่าจะมาช่วยสร้าง
เขาก็บอกมาดีใจ เสื้อผ้าก็ไม่เอา
จะบอกมามาช่วยสร้างวัดใช่ไหมครับ
เขาตอนนี้เขาไม่ได้บอกแต่มันเป็น ที่ จิตจิตของเรารู้เองจิตของเรารู้เอง
อ๋อสัมผัสจากเขาได้เขาจะมา
เขาเหมือนมาสร้างวัด มาช่วยสร้างวัด
อืม อืมครับ
หลวงพ่อก็บอกเอา หลวงพ่อกำลังสร้าง
ครับ
โบสถ์อยู่ตอนนี้ช่วยหลวงพ่อสร้างวัดหน่อย
อ๋อ
เพราะว่าเกิดมาก็เห็นอยู่แบบนี้เองแล้วนี่
อ่า
สมัยย้ายมาแต่มาแต่ก่อนก่อนอยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านโตกใต้เราย้ายมา
อืม ครับ
พอปู่ย่าตายายพายายมา
ครับ
อันนี้ย้ายเนี่ยเดินมาทั้งเดินมาลงมาใต้เนี่ย
อืม
อันนี้ตะแกก็จะออกมาจากต้นไม้แล้วก็มาเดินเคียงตามกันไปอย่างนี้เนี่ย
อืม
ยายก็เล่าให้ฟังให้ฟังก็ก็ ก็นับถือกันอยู่ก็รู้รู้ว่าเป็นเป็นนางไม้
เป็นนางไม้
ค่ะ
อืมอืม
นางไม้ใส่สบาย สวย
ไปเข้ายายอีกทีนึงใช่ไหม
แต่ว่า เดินออกมาไหมออกมาจากต้นไม้ไหม
เออเออเออ
ออกมาจากต้นไม้
แล้ววันนั้นวันนั้นยายยายไปไปทำอะไรที่นา
ย้ายมาหาน้องเขาอยู่ทางเนี้ยตรงทางใต้
ยายก็คือตัวตัวของอ๋อ
บ่ใช่ยายทวดอ่ะ
เออเออยายทวด
ตั้งแต่ยายทวดยังอยู่ตอนยายทวดเสียแล้ว
อ๋อนี่เกิดขึ้นมานานแล้ว
โอ้ยบ่จะกี่ร้อยปีแล้ว
อ่าอ่าแล้วแล้วย่าทวดนี่เสียไปแล้วใช่ไหมครับ
จ้าเสียไปแล้วจ้ะ
กี่ปีไปแล้วฮะ
เสียไปประมาณเกือบสามสิบปีแล้วจ้ะ
อืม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 แล้วแล้วแล้วยายไปที่นาแล้วไป ท่านเดินออกมาเลยเหรอ
ค่ะ
อืมอืม
เดินออกมาสบายจะพากันไปเนี่ย วันดีคืนดีก็จะเดินออกมา
อ่าอ่า
เดินออกมาบางทีก็ให้เขาเห็น บางทีก็จะเป็นบางบางบางทีก็เอารถจอดกันทำไมเต็ม
อืมอืม
ไอ้ทางป้านี่ก็ออกมาดู เป็นเป็นงูเหลือมอย่างใหญ่อะ
อืมอืม
คนนั้นก็จอดคนนี้ก็จอดคนนั้นก็จอดจอดรอให้งูไปก่อน
อ่า
แล้วทีนี้อีกคันหลังมาไปเลย จอดทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม
บางคนก็ไม่เห็น
อืมอืม
บางคนก็เห็น แต่คนเห็นนะส่วนมาก
ครับ ครับ
แต่ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยและใหญ่ขนาดใหญ่
เนี่ยเนี่ยตั้งดูสวย
อืม
ขนาดเท่าต้นไม้
ตั้งตั้งดูสวยแล้วเขา
ครับ
แล้วนี่
มากราบมาไหว้
ไอ้เองก็
ไปเทปูนนั่นน่ะ
บ่ใช่ว่านั่นดอกบางทีก็
เหลือแต่ตั้ง
เป็น
เป็นงู
คือ เป็นงูบางทีเอง
ออกจากออกจากต้น
จ้ะต้น
แหนนี่นะ
ค่ะต้นแหนนี่นะ
แล้วแล้ววันนั้นแล้วยายมาพูดอะไรให้ใครฟังหรือให้ให้ให้คุณป้าฟังหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เข้าสิงเลยเข้าสิงเลย
เออเข้าสิงแล้วตอนนี้เข้ามาสิงยายอีกตอนนั้น
มาถวายสังฆทานจะไปให้เขาแหละ
อ๋อแล้วแล้วทักก็ตามมาที่วัด
ก็บ่รู้อะไรหรอกคือว่ามาทำสังฆทานให้หลาน
อืมอืม
เข้าหลานก่อนเนาะหลวงพี่เข้าหลาน
เอาหลาน
อืม
เข้า
ก่อน
อืม
หลานแล้วนี่หลานก็ไปโรงพยาบาลก็ไป
มาทำคตะสังฆทานกับหลวงพ่อนี้
จ้าให้หลาน
อ่าหลวงพ่อสุชาตินี่นะอ่าอ่าที่วัดทุ่งแคเนี่ยนะอ่าอ่าอ่า
ค่ะแล้วแล้วนี่ ค่ะแล้วนี่ หลวงพี่ก็มาพอดี แล้วนี่ก็กำลังตรวจน้ำให้ทีนี้แก้วอ่ะแก้วอ่ะมันเดินตาม
อืม
เดินตาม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 เท้าหลวงพี่อ่ะ
เออเออเออ
นี่ก็ตามเด้ตามไปก็ความไปเลยบ่รู้สึกอะไรอีกแล้วทีเนี้ย
อืม
จักอะไรว่าให้หรือไงก็ไม่รู้
ครับ
บ่ได้รู้อะไรเลย
ครับ
มันรู้สึกทีนึงก็คือ
แก้วแก้วน้ำที่กำลังจะจะจะหยาดเนี่ยนะ
แก้วน้ำที่ตรวจอ่ะ
มันเดินเองได้
เออ
เดิน
เดินอ่ะ เดินเดินจะตามเดินตะท่าไปหาเท้าหลวงพี่อ่ะ
บอกให้เราหยอดน้ำใส่
โอ้
แล้วนี่
คือเลื่อนเลื่อนค่อยๆเลื่อนมาหา
ค่ะ
เลื่อนมาหา
หลวงพ่อ
ค่ะอันนี้ก็ตามดิ
หลวงพ่อ
อ่าอ่าอ่า
ป้าก็ตามในตัวตามไป
อืมอืม
ก็เลยความไปบรรลุเรื่องอะไรทีเนี้ย
อืม
มันรู้สึกทีนึงก็คือว่าคล้ายๆจะลุกวิ่งอ่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็บรรลุอะไรอีกเลยทีเนี้ย
คือมาเข้าตัวป้า
ค่ะ
อ๋อตอนนี้มาเข้าตัวป้าแล้ว
ค่ะ
ก็ออกปากมาที่นี่
อ๋อ
แล้ว
ก็
แล้ว
ก็อยากให้พูดพูดอะไรเรื่องกับบรรลุนะ
ออกปาก
แล้วมาพูดกับใครครับพูดพูดกับใครพูดกับหลวงพ่อสุชาติ
เพราะว่า
กับหลวงพ่อนี่แหละ
ต้องถามคนนั้นนะบรรลุเรื่องเลย
อ่ะ
อ่า
มาหลวงพ่อสุชาติ
ค่ะ
แล้วเขา